อันนี้อินทผลัมที่ยังไม่ห่อนะคะ อันนี้จันนี้ ไม่ได้ห่อ ลืมห่อหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ยังเขียวๆอยู่ อันนี้ห่อแล้ว สวยงาม ที่สามสิบกว่าไร่ เศรษฐีย่อยๆเลยนะคะ
พี่ของพี่เองเลยใช่ไหมหรือว่าพี่มาซื้อ
อืม
แสดงว่าพี่ไม่ใช่คน
สวยงาม
ว่าแล้วถ้ามีสวนใหญ่ๆอย่างนี้จะไม่ใช่คนแถวนี้ ส่วนมากจะมาซื้อแล้วก็มาปลูกขาย
อันนี้มาเยี่ยมชมสวน ของ คุณครูเขานะคะ ส่วนที่ร่วงก็มีนะคะ โดนฝนโดนแมลงกัด ชิมแล้วยังอร่อยเลยค่ะ หวานเจี๊ยบ โอ้ นี่ค่ะ อยู่แค่มือเอื้อมค่ะ ห่อแล้วอย่างดี แต่เราก็จะแอบเปิด นี่ ว้าว อลังการมาก ช่อนี้ เขาเรียก จั่นค่ะ เขาเรียกเป็นจั่นนะคะ